สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้นับเอาวิวทะเล นาเกลือนะคะ พัทยานาเกลือ ลมเย็นๆมาฝากค่ะ ได้ยินเสียงคลื่นปะค่ะ ลมเย็นๆค่ะ เพิ่งจะบ่าย 3 โมงนึงค่ะ แต่ว่าเป็นครึ้มๆคือฝนสิตกค่ะ วิวก็เลยแบบอากาศแบบเย็นๆสดชื่นงามนะคะเนาะ มื้อนี้ฉายเดียวค่ะฉายเดียว นี่ค่ะ วิวทะเลงามๆเลยค่ะ เดี๋ยวเห็นก้อนเมฆเนาะค่ะเนาะ อันนี้เรือประมงค่ะ จอดเรียงราย มีสะพานยางพร้อมค่ะงามนะคะเนาะ บรรยากาศคลื่นทะเล เย็นๆค่ะ ไม่ได้ออกนอกบ้านเลยค่ะ นี่ค่ะ ในรอบว่ามัน เป็นเดือน2 เดือนเลยค่ะ <laughs> อยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าหากว่าได้มา <laughs> นี่ค่ะ บริเวณรอบๆเนาะค่ะเนาะ บริเวณรอบๆ นี่ค่ะ ตลาดลานโพค่ะ นับมาตลาดลานโพคือเก่านี่แหละค่ะ พอบ่มีคนมันก็ดูสะอาดหูสะอาดตา มันก็ดูเงียบสงบ มันก็ดูร่มรื่นนะคะเนาะ บริเวณรอบๆค่ะ มันก็ดูร่มรื่น มันก็ บรรยากาศดีค่ะ แทบบ่มีคนเลยค่ะ มีคนบ่กี่คน มีคนอยู่ประมาณรวมนับน้ำกับหาคนค่ะตอนเนี้ย นับกับมาซื้อ ของทะเลคือเก่าละค่ะ แล้วก็ช่วงที่ร้อนนะคะเนาะ นับก็เลยถ่าย สภาพ ของทะเลช่วงนี้บรรยากาศลมเย็นๆมาฝากนะคะเนาะ บรรยากาศดีค่ะลมเย็นสบายมากเลยค่ะ ตอนนี้ นี่ค่ะก้อนเมฆ ก็งามนะคะเนาะ ช่วงนี้ก็ นับบ่ค่อย ดีปานใดเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะช่วงนี้ นี่ค่ะ วิวงามๆฝั่งนั่นก็น่าสิเป็นพัทยากลางเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ตึกลายๆค่ะน่าสิเป็นพัทยากลาง อู้น่ะไกลๆ สิเป็นพัทยากลางหม่องที่นับอยู่กับนาเกลือก็สิเป็นพัทยาเหนือเนาะค่ะเนาะ พัทยาเหนือ นี่ค่ะ วิวเมฆ งามค่ะบ่าย 3 โมงค่ะ บ่าย 3 โมงแต่ว่าวิวงามเพราะว่า ครึ้มๆฝนสิตกค่ะก็นับสิมากับออกจากบ้านมาออกจากโป่งมากับลิ้นนิดๆเนาะค่ะเนาะ มาฮอดพี่ก็บ่ตกหรอกค่ะ แต่อากาศครึ้มๆซื่อๆนี่ค่ะ เอาเมฆสวยๆมาฝากค่ะ ฟังเสียงคลื่นลมทะเลค่ะ บรรยากาศสบายหู บรรยากาศสบายตาดีค่ะเพื่อนๆ ได้มายืนจุดนี้ก็รู้สึกสดชื่นแจ่มใสดีค่ะ บรรยากาศสดชื่นดีค่ะ นี่ค่ะ คลื่น หม่องนี้มันบ่ได้เป็นอันชายหาดที่ว่าลงเล่นน้ำค่ะ หม่องนี้มันสิเป็นเขาเอิ้นอิหยัง ท่าเรือแบบว่าเอาของทะเลขึ้น เขาเอิ้นอิหยังเนาะ นับก็นึกบ่ออก ท่า แบบว่า ท่าเรือติ <laughs> นับก็เอิ้นบ่ถืก ที่ว่าแบบชาวประมงเอาเรือมาขึ้นอิหยังน่ะค่ะ นี่ค่ะ มันสิเป็นน้ำทะเลที่ว่าบ่สวยงามปานใดดอกค่ะ แต่ว่าบรรยากาศมันก็ดีคือเก่าล่ะค่ะ มันก็เย็นๆ ลมเย็นๆ คลื่น นี่ค่ะ คลื่นลมแรงๆ บรรยากาศมันก็อันนี้คือเก่าล่ะค่ะ บรรยากาศมันก็เย็นดี อันนี้ฝั่งพัทยากลางเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ฝั่งพัทยากลาง ตึกหลายๆ ฝั่งพัทยากลาง คันซั้นก็คลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ นับมาซื้อของทะเลแล้วนับก็ช่วงที่ปิ้งย่างอยู่เนาะค่ะเนาะ นับก็เลยย่างมาเล่นทะเลคือเก่าล่ะค่ะ มารับสูดอากาศเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ